วัยรุ่น วันนี้ มีของใหม่ มานำเสนอ ท่อ TBR แท้ ชุดนี้ท่อ TBR แท้สภาพ ผมให้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาดู แต่ชุดนี้ ชุดนี้บอกก่อนว่า ขาที่มีมาใส่กับรถปี สิบสี่ ถึงยี่สิบเอ็ด สิบสี่ถึงยี่สิบสองได้เลย ถ้าใครจะไปใส่ปีสิบสามลงต้องไปทำขาใหม่ อ่ะนี่ดูสภาพก่อนมา สี สีโดยรวมยังไม่มีไม่มีริ้วรอยเท่าไหร่มี มีแค่ ถอยชนโต๊ะ ถอยเข้าบ้าน ชนโต๊ะแค่นี้แล้วก็ อันนี้ ขูดฟุตบาท อันนี้แกบอกเจ้าของแกบอกขูดฟุตบาทท่อนี้ท่อมือสองนะ แต่ว่ารอยนี้เวลาใส่แล้วไม่เห็นครับ นี่ ใส่แล้วมันจะอยู่อย่างนี้รอยมันอยู่นี่รอยมันอยู่ข้างล่างเขาไปขูดเข็นขูดฟุตบาทมาโดนฟุตบาท แต่โดยรวมแล้ว สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลย อ่านี่ โอ ทู โอ ทู ตัวอะแดปเตอร์นี่ใส่ ใส่ปีใส่ปีใหม่ที่เป็น โอ ทู เล็ก ได้แต่ส่วนรถปีเก่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าใครอยากจะไปใส่ต้องไปทำอะไรมั่งเอานี้เอารถปีใหม่สเปคแบบไม่ต้องไม่ต้องแก้อะไรเลยก็คือ รถปีใหม่ ที่ ยังเป็นท่อเดิมโรงงานอยู่ เวลาถอดท่อเปลี่ยนก็คือไม่ต้องถอดขา ไม่ต้องถอดขายึดท่อที่ตัวที่ตัวเฟรมของเดิมโรงงานไม่ต้องถอดเพราะว่า มันจะเอามาใส่กับนี่ มันจะมาใส่กับขายึดท่อตัวนี้ซึ่งรูมันจะตรงกัน นี่รูมันจะตรงกัน นี่ มันจะไปใส่ท่านี้ กับที่เดิม นี่ขายึดท่อเดิมอ่าอยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือไปใส่ปีใหม่ใส่ได้เลย เปิด โอ ทู ใส่ ประกงประเก็นประกับคอใส่เข้าไปจบใส่ปีใหม่ใส่ได้เลย แต่ถ้า ปีสิบสามลงถึงปีศูนย์สี่คาบูด้วยใส่ปีศูนย์สี่คาบูศูนย์สี่ศูนย์หกคาบูศูนย์เจ็ดถึงหนึ่งสามหัวฉีดปีเก่าเอาไปต้องทำอะไรบ้างอ่าเราจะมา บอกวิธีสำหรับศูนย์สี่ถึงศูนย์หกคาบูก่อนศูนย์สี่ถึงศูนย์หกคาบู ใครจะไปใส่ต้องทำขาท่อใหม่ ขาท่อใหม่ขายึดท่อยึดเฟรมใหม่แล้วก็ โอ ทู sensor โอ ทู sensor โอ ทู sensor ตัวนี้ก็ หาน็อตแบบนี้ที่ไม่มีรูอุดเลย อุด อุดได้เลยเพราะว่าศูนย์สี่ ศูนย์หก อ่าคาบูมันไม่มี โอ ทู เซนเซอร์ ก็จะใช้ได้เลยคอทงคอท่อใส่ด้วยกันได้หมด อุดปุ๊บคาบูก็อุดปุ๊บทำขาท่อ ทำขาท่อใหม่ใช้งานได้เลยส่วนปีสิบสามปี หัวฉีดปีศูนย์เจ็ดถึงหนึ่งสาม ก็อันนี้ ถ้าจะไปใส่ก็ต้องทำขาท่อใหม่เหมือนกัน ปั๊บ ถอดอะแดปเตอร์ตัวนี้ออกแล้วเซนเซอร์เซนเซอร์ใหญ่ยัดไขเข้าไปได้เลยใส่ศูนย์เจ็ดถึงหนึ่งสามได้เลย ก็คือเอาเอาง่ายๆศูนย์สี่ถึงศูนย์หกคาบูศูนย์เจ็ดถึงหนึ่งสามถ้าใครอยากใส่ ต้องไปตามล่าหาขาเดิมปีสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดใส่หาขาตัวเนี้ยของรถปีสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดอะใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำมาใหม่ไปหาขอซื้อได้เลยน่าจะมีคนถอดเปลี่ยนท่อถอดเก็บไว้เยอะอยู่ แล้วก็เอา เพราะว่าตัวเนี้ยมันใส่ด้วยกันตั้งแต่ปีศูนย์หกเอ้ยศูนย์สี่ถึงสองสองเนี่ยใส่ด้วยกันได้เลย แล้วก็มาล็อกกลับเหมือนเดิมแค่นี้ เวลาใส่ก็จะใช้ขาตัวนี้ยึดเครื่องแล้วนี่ก็ล็อกกลับ ที่เดิมปั๊บอยู่เลย แค่นี้ นี่มาดูสภาพกันอีกทีหนึ่งใกล้ๆ TBR แท้นะครับเบิกใหม่สามหมื่นกว่า ใบนี้ใครอยากได้ทักข้อความมา นี่ โลโก้คมๆนี่ สีเกลี้ยงๆเนียนๆ ไส้ท่อ ไส้ท่อใสๆเลยมองเห็นหรือเปล่า ใสๆเลย อันนี้ใบนี้ใส่ได้อ่าใส่วิ่งไปได้ พันกว่าโล ท่อใบนี้ใส่วิ่งไปได้พันกว่าโลแต่ชุดนี้ ผมไม่ได้แถมขาให้นะเพราะว่ามันไม่มีขามาให้อันนี้ขาของรถลูกค้าคันหนึ่งแค่เอามาทำตัวอย่าง ใครสนใจ ติดต่อสอบถามได้ครับหรือจะให้ผมใส่ให้หรือจะจัดท่อชุดนี้ แล้วก็กล่องฟูแพ็กสามพร้อมจูนให้จบๆก็สกิดมา ได้นะจ๊ะวัยรุ่นเป่าแซกก่อน โตลงตรงดาโดดีดงโดดีดงดาดีโดดีดงโดดีดงดาดีโดดีดงบ๊ายบายวัยรุ่นสวัสดี